รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวทช ประกาศความสำเร็จโครงการแปลงร่างธุรกิจสู่การเติบโตสูงด้วยนวัตกรรม มุ่งพัฒนาผู้ประกอบการให้สามารถสร้างรายได้สูงถึง 1,000 ล้านบาทต่อปี ผ่านการใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการขับเคลื่อนธุรกิจอย่างยั่งยืน เน้นให้ผู้ประกอบการสามารถปรับตัวให้เข้ากับการแข่งขัน และการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีต่างๆ ที่รวดเร็ว สร้างธุรกิจที่แข็งแกร่ง และมีโอกาสในการเติบโตในเวทีระดับโลกต่อไป
โครงการเนี่ยของสวทชเรารับทำเป็นปีที่2นะครับ โดยเรารับหน้าที่เป็น intermediary ในการที่จะหาวิธีหาช่องทางในการสนับสนุนผู้ประกอบการให้มีรายได้นะครับจาก100 ล้านที่เป็นพันล้านได้นะครับ
ก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลข่าวสารติดตามโครงการได้ทางเว็บไซต์ของ สวทช นะคะ www.nstda.or.th และก็ /bid ค่ะ